งานหยังก็แล้วแต่เนาะเพื่อนๆ คันเฮาบ่ใช้คำว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำ เฮ็ดหยังมันก็สำเร็จเบิดจ้า คิดแล้วลงมือทำสำเร็จเบิดแล้วเบิดซุอย่างจ้า ยายทองมาแต่งต้นข่าจ้า แต่งต้นข่า ต้นข่าบ่ได้อยู่ไกลเด้อจ้า มื้อนี้แต่งต้นข่าอยู่หน้าบ้าน เพื่อว่าบางครั้งยายทองก็ปลูกไว้ใกล้ๆหน้าบ้านเนาะจ้า มันค่อยกินง่ายแหมเพื่อนๆ เวลาเฮาเป็นอาหารรีบร้อน เฮาสิใช้ไวๆจั่งซี้ เฮาก็มาหาเอาตามหน้าบ้านเฮานี่จ้ะ ปลูกไว้หน้าบ้าน ใกล้ๆหน้าบ้านแบบนี้แหละจ้ะ นี่ แต่งใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ นี่แต่งใกล้สิแล้วแล้ว ยายทองปลูกไว้ ข่าหัวก็ปลูกหว่างฝนหว่างปีกายนี่นึงได้จ้ะ แต่ว่ามันแพร่ไว มันออกหน่อดีเนาะจ้ะ ข่าพันธุ์นี่ข่าพันธุ์เกษตร ข่าพันธุ์ตาแดงออกหน่อดีดีเพื่อนๆ นี่ อยู่ใกล้ๆบ้าน ก้นกินเก็บกินอยู่นี่เบิดปีจ้ะ เบิดแล้งเบิดฝน สิต้มสิแกง ต้มยำทำแกงหยังกะแล่นมาตัดเอาแต่นี่แหละจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ อยู่ในสวนกะหลายอยู่จ้ะ อยู่ในสวนกะหลายอยู่ แต่ว่าส่วนหลายยายทองบ่ได้ไปเอาอยู่ในสวน ยายทองกะสิมาเอาอยู่นี่เนาะจ้ะ มึงดู ตัดไปแต่งถิ่มไว้กองโจโก้อยู่พุ้นน่ะ ลำมัน ปลูกไว้สองกอ แต่ว่าใกล้สิจอดกันแล้วจ้ะ มึงดู ใกล้สิจอดกันแล้ว ปลูกไว้อันอย่างละต้นน้อยๆ แหนงเดียวนะจ้ะ แหนงเดียวนี่ แหนงส่ำนี่เนาะจ้ะ ตอนยายทองปลูก บัดนี้เขาออกหน่อหลายหน่อดก ยามมันเฮาก้นหน่อเท่าใดเขาก็หังออกหลายจั่งซี้แหมจ้ะ เป็นอาหารนั่น เฮ็ดเร็วๆ เฮ็ดด่วนๆจั่งซี้ บ่ได้ไปเอาไกล เพื่อนๆ ก็ย่างออกจากหน้าบ้านมาก็มาขุดเอาอยู่นี่แหละจ้ะ นี่ข่าพันธุ์เกษตร ข่าพันธุ์ตาแดง มันจะออกหัวดก มันจะออกหัวหลายเนาะจ้ะ พวกนี้มันจะออกหัวหลาย ข่าแบบนี้มันจะออกหัวหลายเพื่อนๆ นี่หน้าแล้ง บ่เรียกหน้าแล้งหน้าฝนจ้า หน้าแล้งเขาก็ออกเพื่อนๆ หน้าแล้งเขาก็ออกหัว ออกหน่อแหมจ้ะ หน้าแล้งก็ออกหน่อดีเด้อจ้า ข่าพันธุ์นี่จ้ะ กองามงาม ถ้ายายทองแต่งเขาก็สิงามกว่านี้ อันนี้ยายทองอันบ่แต่งเนาะจ้ะเนาะ ยายทองบ่แต่งมันเลยกอใหญ่ เพราะว่ายายทองก็บ่ได้ใครได้อยู่หน้าบ้านซี้แหมจ้ะ ส่วนหลายก็สิไปแต่ทางสวน ไปในสวนจั่งซี้เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยบ่ไปสวน เลยแต่งข่าอยู่หน้าบ้านจ้ะ ดู งามงามจ้ะ อันหัวเขานี่จ้ะ หน่อเขาเนาะ หน่ออ่อนเขา หน้าแล้งนี่เขาสิออกรสชาติหวานๆจ้ะ รสชาติหวานๆ บ่หืนบ่เฟื่อน ต้มยำตัวทำแกงต้มยำข่าไก่แซ่บแซ่บจ้ะ ข่าพันธุ์นี่